สวัสดีค่ะพบกับมิววันนี้มาพบกันแบบเออร้อนแรงนิดนึงคือไฟสีโคมไฟไฟของโคมไฟที่มันเป็นไฟสีแบบสีส้มน้องก็แบบเฮ้ยเห็นหน้าคือแบบอาจจะร้อนแรงนิดนึงเอาล่ะทั้งหมด ห้าคนนะคะที่มิวคัดเลือกไว้แล้วนะคะกับการจับฉลากแจกปันแผ่น ใช่ไหมแจกปังแผ่นนะคะมิวก็ได้จับฉลากไว้แล้วห้าคนเหลือสามคนแล้ววันนี้สามคนนี้ก็จะมาจับด้วย ด้วยเจ้า ตัวนี้ หนึ่งสองสามจะเขียนไว้หนึ่งสองสาม ซึ่ง เลขหนึ่งจะหมายถึงน้องปายเลขสองจะหมายถึงน้องปอยเลขสามจะหมายถึงน้องพันธุ์นั่นเองนะคะปายปอยพันธุ์นะคะสามคนนี้นะคะเลขสองน้อง พาเอ้ยเลขสองน้องปอยเลขหนึ่งน้องปายเลขสามน้องพันธุ์นะคะสามคนนี้ได้รับคัดเลือกนะคะจากกรรมการ นั่นเองนะคะ ส่วนทั้งห้าคนนะคะที่เราได้คัดเลือกมาก็ เอาไป ใส่ใน โปรแกรม คัดใช่ไหมว่าใครจะได้รางวัลจับฉลากโปรแกรมจับฉลากนั่นเองก็ ปรากฏว่าสามคนนี้โปรแกรมได้เลือก ก็เลย จะมาจับเองสามอันนี้จับเองนะคะ ก็คือ ห้าคนสองคนตัดทิ้งไปเพราะว่าโปรแกรมจับฉลากได้ตัดเขาออกไม่เอาเขาไม่เอาชื่อเขาแต่เอาชื่อสามคนนี้เข้ามานะก็เลยเอาชื่อสามคนนี้นะคะ และในนี้ก็จะมีตัวอื่นด้วย ซึ่งตัวอื่นไม่เกี่ยว นะคะเรา เราจะหลับ เราจะหลับตาจับนะคะ เอาละค่ะหลับตาแล้วนะ เดี๋ยวมองไม่เห็น เอาใหม่ดีกว่า กลัวแบบว่ามันดูไม่ดี ดูเหมือนแบบอาจจะโกงอะไรแบบนี้เดี๋ยวผ้ามาปิดดีกว่า เอาละค่ะก็ได้ผ้ามาแล้วเนาะเป็นการที่แบบโอเคมาก พร้อมแล้วปิดเลยค่ะ ได้มาแล้วนะคะจะเป็นเบอร์อะไร เบอร์สองค่ะน้องปอยนะคะก็ดีใจด้วยนะ ได้เบอร์สองนะคะ เบอร์สองแทนน้องปอยเพราะฉะนั้นน้องปอยได้รางวัลนะคะ เออ และก็ขอแจ้งข่าวการเปลี่ยนรางวัลสกุชชี่นิดนึง เพราะว่า เออ เจ้าสกุชชี่ กูเด นี่นะคะ ได้แบบว่าทำการ เลอะเรียบร้อย เพราะว่าเจ้าปังแผ่นกูเดทามะนี่อยู่ในตู้เก็บสลามแล้วทีนี้สลามมันหกใส่ก็เลยต้องเปลี่ยนรางวัลกันนิดนึงเป็นปังแผ่นสีธรรมชาติไม่มีรูปหน้าตาอะไรเลยนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วแล้วเดี๋ยวจะส่งของตอบแทนมาให้นะคะ โดยการที่เออเป็นการแบบว่า ตอบแทนโดยการที่แบบว่าไม่ได้คือน้องไม่ได้ปังแผ่นกูเดทามะเพราะว่าปังแผ่นกูเดทามะนี่เละไปแล้วทิ้งถังขยะไปเรียบร้อยแล้วเราได้ปังแผ่นหน้าธรรมดามานั่นเองนะคะ ก็เลยจะส่งสกุชชี่ อื่นๆไปให้ด้วยแต่ขอไม่ระบุนะคะ และ เริ่มต้นการจัดกิจใหม่ขึ้นมา เป็นกิจครบ สองพันหนึ่งร้อย Subscribe นั่นเอง อันนี้จะไม่ใช่ อันนี้จะไม่แจกสกุชชี่แท้นะคะ จะแจกสกุชชี่ homemade แล้วก็สกุชชี่ธรรมดาด้วย เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าสกุชชี่ homemade กับสกุชชี่แท้จะเป็นแบบไหน มีทั้งหมด สาม รางวัลด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมาดูรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งจะเป็นสกุชชี่นะคะ ที่ไม่ใช่สกุชชี่ homemade จะเป็นสกุชชี่เกี๊ยวซ่า ด้านหลังก็จะเหมือนแบบเออทอดแล้วอะไรแบบนี้เนาะ เป็นสกุชชี่เกี๊ยวซ่านะคะ ขออนุญาตแกะให้ดูนะ นี่นะ กลิ่นหอมค่ะ อันที่สองเป็นสกุชชี่ปังแผ่น homemade ทำเอง จะตอนนี้ยังไม่แห้งนะ แต่มัน slow เวอร์ดู เดี๋ยวบีบให้ดูนะ อันนี้กำลังจะขึ้นแล้วนะ เอาง่ายๆคือ slow มาก อันนี้รางวัล อันนี้รางวัลที่สอง เพราะว่ามัน slow ดูนะ slow นะคะ อันนี้รางวัลที่สามตกแต่งแบบ เลอะนิดนึงแต่ไม่ slow เนาะ ไม่ค่อย slow เท่าไหร่ แต่อันนี้อาจจะทำแบบดีเลย อันนี้คือเปลี่ยนสีอะคริลิกใหม่ อันนี้อันที่สามใช้สีอะคริลิกยี่ห้อเดิมมันก็ดูแบบไม่ slow แต่พอเปลี่ยนสีอะคริลิกเป็นสียี่ห้อใหม่นะคะ เป็นแบบเป็นหลอดๆแทนก็ slow ขึ้นเยอะเลยอะไรแบบนี้ เนี่ย โอ้ย slow นะคะ นี่สโลว์มาก เป็น สี่รางวัลนะคะ อันนี้มีกลิ่นให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะตกแต่งท็อปปิ้งให้อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าอันนี้จะทำเป็นแบบเค้กสามชั้น อันนี้เป็นชั้นกลางก็คือเป็นตัวครีมสีเหลือง อีกสองอันยังทาสีขาวไม่เสร็จ สีขาวอะคริลิกก็ตามที่บอกนะคะ คืออันนี้รางวัลที่สามเนาะ ระบายสีอะคริลิกรุ่นเก่าไปมันไม่ slow ก็เลยเปลี่ยนรุ่นใหม่เป็นแบบอันหลอดๆแทนเนาะ ก็ อันนี้ก็เลยแบบรางวัลที่สองก็ใครได้ก็โชคดีไปเพราะมัน slow มาก นะคะ ก็น้องปอยนะคะ ก็เป็นผู้โชคดีในได้ปังแผ่นนะคะ ปังแผ่นกูเดย์นะคะ ตามที่บอกนะคะไปแล้วนะคะ ส่งของนะคะ จะส่งวันไหน มิวจะส่งทุกวันศุกร์นะคะ เพราะว่า วันศุกร์นี่แบบเวลามันเยอะทุกวันศุกร์นะคะ แต่มิวไม่แน่ใจว่าจะส่งให้ศุกร์ไหน แต่รู้ว่าวันศุกร์เพราะว่า ไม่แน่ใจว่าแบบเออวันศุกร์ไหนว่าแต่ วันศุกร์อะ ได้แน่นอนเพราะว่าวันศุกร์ เรียนน้อยมาก แต่วันพฤหัสนี่ confirm เลยว่าไม่ได้เลยเพราะว่าวันพฤหัสนี่แบบคาบเยอะมาก แต่วันศุกร์คาบน้อยที่สุดนะคะ ก็ส่งให้วันศุกร์ได้นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าศุกร์ไหนเพราะว่าบางทีศุกร์นู้นว่าแบบ ติดธุระอะไรแบบนี้ บ๊ายบายค่ะ เตือนแล้วนะคะว่าจะส่งของวันศุกร์นะคะ ศุกร์ไหนไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งไปทาง channel น้องปอยเองนะคะ ว่าจะส่งศุกร์ไหน เดี๋ยวจะเตือนเลยค่ะว่าส่งศุกร์ไหนหรือไม่งั้น ก็จะถ่ายคลิปเลยค่ะว่า เออกำลังจะไปส่งนะอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าโกงประจานได้เลยค่ะ